ผมชื่อนายถาวรกุลโชติ เป็นนายอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนะครับช่วงนั้น การตรวจเวรยามเข้มงวดมากนะการอยู่เวรยามของอำเภอนั้นเราก็ต้องมานอนที่ว่าการอำเภอ
คุณคนนี้แกเป็นเจ้าหน้าที่ที่มาเฝ้าเวรหน้าอำเภอพอตกดึกแกก็ง่วง อันนั้นง่วงก็หลับครับ ใครมาเคาะประตูจะนอน
เฮ้ย
อ๋อหมานี่เองมันจะเข้ามานอนข้างในครับแต่พี่แกไม่ยอมจะนอนไป
กูไม่ให้เข้าแล้วไปกูไม่นอนกับหมาแล้วไป เฮ้ย
พอจะเคลิ้มเคลิ้ม เอาอีกแล้ว
มันดื้อจริงๆไอ้หมานี่เว้ย เฮ้ย ไป ไปไม่ไปกูตีตายนะเฮ้ย ไป ไป
ไอ้นี่ดื้อจริงไปเขาจะนอนแหมพอล้มตัวลงนอนยังไม่ทันจะเคลิ้ม นานมาอีกแล้วน่าโมโหนักไอ้หมานี่ แต่คุณผู้ชมครับคราวนี้มันไม่ใช่หมาแต่เป็นนายอำเภอท่านมาตรวจราชการคุณพี่คนนี้เขายังไม่รู้นึกว่าเป็นหมาอยู่เอาละยุ่งแล้ว
ไม่รู้เรื่องยังไงเลยโว้ย พูดไม่รู้เรื่องไงไอ้หน้าหมาไอ้หน้าหมา ขอโทษ ผมขอโทษครับผมคิดว่าท่านเป็นหมา
เฮ้ย
ไม่ใช่ ผมคิดว่าที่เคาะเมื่อตะกี้เนี่ยเป็นหมา
เอา
ไม่ใช่ผมคิดว่าหมามันมาเคาะโอ้ยผมไม่คิดไม่คิดมันอีกแล้วขอโทษครับท่านนายอำเภอขอโทษครับ ขอโทษครับ
เอ้ยถูกแล้วหยุดคิดเถอะท่านนายอำเภอท่านก็งงแล้วล่ะว่าหมากับท่านเนี่ยเกี่ยวข้องใกล้ชิดกันขนาดนี้เลยเหรอ
พอครั้งที่สามครั้งนี้ก็ได้ยินเสียงเคาะประตูอีกอะไรวะเคาะอยู่ได้ คิดในใจนะ อะไรวะเคาะอยู่ได้เขาเข้าใจว่าเป็นไอ้เจ้าสุนัขตัวเดิม ก็ปรากฏพอเปิดประตูเข้าไป ก็กลายเป็นท่านนายอำเภอยืนอยู่ ก็บอกประทานโทษครับผมคิดว่าหมา
ขอขอบคุณนายถาวรกุลโชตินายอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีเจ้าของเรื่องนึกว่านายอำเภอเป็นหมา